เมื่อกี้ดูทรงแล้วไม่น่าจะโดนอันนี้นะซอมบี้นะ เฮ้ยโดนพวกมึง
ว้ายลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยอะไรตรง
ทำไมเจ็บหลังวะ
อันนี้
ไอ้ไก่ตัดหน้าอีกแล้ว
ว้ายผีน้ำ
เฮ้ยอะไรเกมในวันนี้ครับผมก็เรามาอยู่ในเกม Left 4 Dead นะครับผม
ใครเป็นคนบอกเมื่อกี้
เฮ้ย
อะไร
ปล่อยมันตายปล่อยมันตาย
เห็นว่าถ้าไม่มีปืนจะตายหมดแล้วเนี่ย
ขอบคุณมาก เมื่อกี้ดูทรงแล้วไม่น่าจะโดนอันนี้นะซอมบี้นะ เฮ้ยโดนพวกมึง
เดี๋ยว
อันนี้ดิเฮ้ยหลังหลังหลังไปลงลง
เฮ้ยหลัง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 เอา
ลุกมาลุกมาลุกมาเฮ้ยอย่าลงไปนะ
มาหลังประตู
เฮ้ย
มา
ประตู
หลบดิใครขวางก็ใครขวางระยะกระสุนวะ
มา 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 มา
หัวไปดิ
ใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้
หัว
โอเคไม่กินแรง
ใครก็ได้
หัวว้ายลงแล้วลงแล้ว
เอ็กเปิดใครเรียกเอ็กเปิดไม่แล้วไปไหนกันอ่ะ
ลั่นก่อนลั่นก่อน
ว้าว
เฮ้ย
ยังไงล่ะ
ลบ
หลบแล้วหลบแล้ว
เฮ้ย ผีเหยียบมือ
เฮ้ยหลังหลัง
เฮ้ยไอ้โดนดูดคอโดนดูดคอโดนดูดคอ
ไหนวะ
เรียบร้อย
เฮ้ยกูเพียงผิดเพียงผิด
ทำอะไรวะ
ซอมบี้มาแน่ๆซอมบี้มา เพียงผิด ขอโทษพูดคำหยาบ
ร้อนร้อน
ว้าวตก
โอ้โห
กระจกแตกตัวทีกระจกแตก
ไอ้นี่ชอบ
มึงเป็นอะไรกับเตียงเนี่ย โอ้โห
เขาไปทางไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้เจอไอ้อ้วนเป็นรอบนึงก็ได้ตรงนี้
อย่าเพิ่งลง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 
เฮ้ยลงมาทำไมอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมาอีกแล้วโดนดักโดน
เฮ้ย อย่าหนีดิ
อย่างนี้
กูมาร
โดนหน้าขี่คอ
ไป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  โอ้โห
โอ
โอ้โห
รับ้ให้รับให้รับให้
ย เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยอะไรตรง
ทำไมเจ็บหลังวะ
กายคุม cover ไว้น้อง cover ดิ
Over you over you
cover
ผมว่ายังไงวะหน้ากูเขียวแล้ว
over you over you over มาหน้ามาหลังมาหน้ามาหลังอยู่เนี่ยโหล
หน้ากูเขียวแล้ว หน้าเขียว
ไอ้ ตัวหน้ามาตัวหน้า
ไหน
เอาหลบดิหลบดิ
มาตัวหน้ามาขี่คอกูแล้วเฮ้ยห้องซ้ายห้องซ้ายห้องซ้าย
เข้าก่อนเข้าก่อน
ห้องซ้ายห้องซ้ายห้องซ้ายขวาซ้ายขวา
โอ้โหโอ้โหกำแพงล้วนๆ
ยิงไม่ได้ยิงโดนกันเองหมดเลยเนี่ย
อ้ายล้มแล้วโดนดูดคอด้วย
โจ้ยิง
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
เฮ้ยโดนดูดคออยู่
เปลี่ยนแม็กอยู่
แข็งเนี่ยเหรอ
นี่มา เงี้ยเงี้ย
นี่
เงี้ย
นี่ ป่าไม้เข้าแหละคนเนี้ย
ป่าไม้มา
กรมป่าไม้
ไปเลย ไปเลย
เดี๋ยวเดินแทงให้เลย
ถ้าขามึงก็ขาก็กระเพกอยากจะเป็นกรมป่าไม้
ไหนบอกจะไม่โวยวายไงครับ
อันนี้
เงี้ย
ไอ้ไก่ตัดหน้าอีกแล้ว
เฮ้ยล้มแล้ว
เงี้ย
โอ้ยใครยิงหลังกู
ป่าไม้ล้ม
โอ้ยโดนดึงโดนดึง
หลังหลังหลัง
ล่วงแล้วล่วงแล้วช่วยกูด้วย
นี่ยืนชิวเลย
ช่วยกูด้วย
ดูพี่อยากกลายเป็นตัวอย่างไอ้หนูโอ้
มาจริงมา
โห
เฮ้ยมาจริงมาจริง
จริง
เลื่อยอะเลื่อยไปไหนเลื่อยไปไหน
ไม่ใช่อย่ายิงหลัง
โอ้ย
ต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้โหเจ้าเมื่อกี้หันขึ้นไปว่าว้า
3 เม็ด
ยิงหลัง
ช่วย
เอา
เฮ้ย
ตกใจ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อเรียบร้อยไอ้โอ้ยกายโอ้โห
ใส่คู่เลย
โผล่หน้าต่างมาทำไมเนี่ย แล้วก็ไม่ยิงนะ
ยิงไปแล้ว
มีปะเนี่ย
ไม่มี
บอยมีไง
ข้างหน้าพี่เขียวชุบไปชุบไป
เออชุบอยู่
ชุบ
ชุบอยู่ล้างล้างโอ้
ชุบชุบไป
ชุบอะไรล่ะล่วงหมดแล้ว
แอน
นี่เรา
นี่งั้นอ้าวไปนู่นละ
โทรมาแล้ว
เฮ้ยโหยิงไงวะเนี่ย ยืนบังเดี๋ยวก็หาว่ายิงอีกอะ
โอ้โอ้โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นยิงจริงไง
ยิง
ตายเลยเนี่ย
ไอปอแน่นอน
เฮ้ยโดนอีกแล้วโอ้โหล้มอีกแล้วเฮ้ย
คนอยู่ใกล้คือไอปอคิดดูดิ
ง่วงก็ไปนอน ง่วงก็กลับไปนอน
อยากจะเอา
สักอะไรวะเนี่ย
อยากจะเอาขวานช่วยอยู่
ไอ้แดง
พี่กายโดนกี่คอพี่กายโดนกี่คอ
โอ้โห
มันมาหากูแล้ว
เขียวหลบเขียวหลบ
เอาไปก่อนเลย ขึ้น
หลังหน่อยหลัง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 โอ้ย
อยู่ไกล
ไม่ได้ยิงหลังกู
ขึ้นด่านฟ้า
ไม่มีใครยิงหลังเลยไม่ขึ้นด้วยไม่ขึ้นเตือนด้วย
โอ้ย
หลังเข้าพี่โจ้
เขียวเฮ้ยเก็บไปบอมเก็บไปบอม
ข้างหลังไม่ต้องตกใจ
กูโดนบอกห้องกูโดนบอกห้อง
เฮ้ยมาแล้วตัวใหญ่มา
กูโดนบอกห้อง
10 20 30 40 10 20 30 40
10 20 30 40 10 20 30 40
เพื่อคนจนเพื่อคนรวยเพื่อคนติดอยู่ในลิฟต์
โอ้ยเยอะจังวะ
ข้ามโต๊ะ
ไปไปไปข้ามโต๊ะ
ได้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 
ข้ามครัวข้ามครัวไป ไปมาติดกู
ข้ามดิ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวก็ช่วย
ช่วยด้วย
มาเอามาเอา
นี่อะไรอ่ะ
ให้โยนบอกนะ
ออกมาใช้ดิ
ไอ้ผีน้ำ
เฮ้ยอะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่นั่นเขียว เอ้าแล้วไม่พูดเล่าโดนน่ะไม่พูดเล่า
กูสตาร์ทอยู่
แล้วแม่งก็โดนขี่คออยู่แล้ว
โอ้ย ลงไปทำไมอ่ะ
ครับ
โอ้ยข้างหลังมา
พี่ครับอยู่ด้วย
โอ้ข้างหลังมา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 
เอ้าโดนอะไรอ่ะ
อ้าวมีคนโดนแป้งแล้ว
ช่วยด้วย
อาเดียวคิวกายกุ๊กกุ๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่ช่วยยิงไม่ใช่ช่วยยิงก่อน